เทศกาลฮาโลวีนก็มีแต่ของสวยๆใช่ไหมล่ะแล้ววันนี้นะคะน้องเขาจะมาแจกไม้กวาดแม่มดนาที่มีทั้งดอกไม้นะคะแล้วก็ผีเสื้อสีม่วงแบบนี้บอกเลยว่าของชิ้นนี้สวยและทํำง่ายมากๆแจกเพียง1,000ชิ้นเท่านั้น เข้าแมปตามพี่แป้มาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าต้องทำยังไงซึ่งให้น้องนนนะคะจับไอหุ่นนี้ไว้ให้ดีๆนะคะก่อนหน้านี้เขาแจกของมาเยอะมากๆพี่แป้งทำคลิปลงทุกวันเลยใครมาดูบ่อยๆน่าจะรู้นะคะแล้ววิธีการทำก็คือให้นอนองๆเดินลงมาตรงนี้ได้เลย เห็นว่ามันจะเป็นหมู่บ้านข้างหน้าใช่ไหมสําหรับมือใหม่ก็ทําได้เหมือนกันค่ะเพราะหาน้องฟาร์มไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะคะเพราะเขาจะรีเซ็ตลูกอมค่ะน้องๆเมื่อเรากดเปิดประตูนะคะเขาจะโยนแคนดี้มาให้เราเราจะต้องเก็บแคนดี้ของเขานะคะเมื่อเขาโยนมานะคะน้องๆซึ่งจะบอกเลยว่าถ้าเราเก็บผ้าไปโดนก้อนหินเราจะเจ็บนะคะน้องๆหากเราเจ็บมากๆ,ๆเราก็จะตายนั่นเองซึ่งบางทีเนี่ยประตูเนี่ยไอหลังมันจะชอบแย่งเปิดนะคะน้องๆมันอาจจะยากนิดนึงนะคะใครเล่นในโทรศัพท์อาจจะเดินช้าค่ะเมื่อน้องเก็บได้750ลูกอมแล้วนะคะให้น้องกดรีเซ็ตตัวได้ เลยนะคะกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะน้องๆแล้วให้น้องมาคลิกตรงนี้ค่ะแล้วน,น้องก็กดดูของว่าเอ้ยของเหลือเท่าไหร่แล้วก็รีบมารับเลยขอย้ํานะคะของชิ้นนี้มาเวลา7จ็ดโมงเชา้าเท่านั้นฟาร์มก่อนไม่ได้นะคะเขาจะรีแคนดี้ของนุกน้องค่ะตอน7จ็ดโมงมาทําด้วย